ตรงไหนนะที่กูติ๊กว่ามีคนนี่หรอต้วงเน่ยจะไม่ได้บรลล้วนอีกอ<น>มึงพวกมึงได้กระโดดอะไรบ้างเมื่อกี้าหน้า,ากูมาหน้ากูไปไปไปหน้าหน้าห<ว>น้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอั่นบบึอันนึ่ไปนอนเปิรนอนเปกไปท้ายไปท้ายเอ้ย

โดนตีนมาโดนตีนี่มาเข้าหัวโอเคระวังระวองระวังนี่บ่านี่บ่าเยิงซ้ายเยิงซ้ายเยิงซ้ายจัดจับปิงเลยเฮ้ยอันระวังผีทางซ้ายดีปิงมีหน้าไม้ชุบไหมไม่มีครับไม่ได้เอามา มีคนตบเพื Your own. Your own oh, ่อนมันตายอยู่ตรงถนนน่ะไม่รู้มันจะชุบตไปยังตรงถนนโล่งๆเลยจบเลยละปิงปิงตบไปตบไปตบไปปลาผีไปทางซ้ายเอ๊ะไปแมลง อ at, ุ้ยเชี่ยอตะมาต้อนเหรอวะเตองงกตองกูเลย้ย <aquí> ้ <laughs> ้มีอีกมีกไม่เห็นกูไม่เหรอแรงไร เขาชุบเป็นอยู่ชุบเป็นอยู่ลอยได้ลอยได้อย่ามาใกล้กูด้วยก็หมดที่เยี่ยทดสอบกูเลยอุ้ยทำไมกูยิงไม่โดนเลยเฮีย,ย มันวิ่งไปไกลแล้วมันอยู่กลางถนนเลยกูยิงไม่ได้มีตัวผู้สองนั่นนะน่าจะชุกยานได้บอกว่าต้องให้วินคุมแล้วไอเอดเดินอะไม่ไผมมีในโถอยในชุดนะอ๋อแต่ว่าผมนี่มัไม่ได้มันมันอยู่มันอยู่ไกลอยู่วินวินบินไปยืนตรงเอิร์ดแล้วชุบยังได้เลยไอเอิร์ดคุมให้ก็ได้มันมันอยู่ไอ้ฟ้านึงของถนนอ่ะเออ Đấy. không nói đâu khung nó côn nó côn nó côn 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 sao côn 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 côn